อ่ะ3 2 1อ่ะถ้าจะแต่งหน้าโอเค
งั้นก็เราก็ลดหนากระเบื้องแทนเนาะไม่ต้องลด
อุ้ยสวยมาก
ไม่ต้องลดกระเบื้องนะจะคนเอา
อ่ะปัดคิ้วได้ไหมคิ้วอยู่ตรงไหน โอเคมาหลับตาค่ะหลับตาหันหน้ามาหลับตา
ลดหนากระเบื้องออก
หลับตานะ โอ้ยทาปากไหม ปากด้วยเหรอ โอ้ยเนาะ
แดงเลย
โอเค อ่ะปากอ่ะ ไม่ต้องเอาอย่างไงเออโอเค อ่ะเม้มปากด้วย เม้มด้วยเม้มด้วยอ่ะมา
มัน
เม้มปากด้วยเหมือนแม่อ่ะ
มันตรงไหนนะมันอยู่ตรงไหนนะ
โอ้ย
อ๋อ
คนไม่สบายเอา เอาใหม่ เอาแม่ทาให้จะได้สวยเหมือนแม่ จะได้สวยเหมือนแม่
แต่ว่า แต่เห็นแบบให้เราเดียวกันน้ำอยู่
อืมจุดท่าเอง
เดี๋ยวนี้ซะเนาะ
เอา เขาจะเห็นแบบว่าน้ำล้นหรือว่า
พอแล้วลูก ว้าย เดี๋ยวมา
แต่จะมีของที่เราเลย
แม่ทาให้อ่ะโอเคมา แปะแปะแปะ
เอาไงดีแล้วมันจะมองเห็นแค่ไหนน้ำล้นล้นกับไม่ล้นมันจะมองเห็นแค่ไหน
โอ้ย หลับตาด้วยหลับตา โอ้ย
เออ
โอ้
โอ้ย
ย
สวยฉันสวยสวยแล้ว
สวยไหมลูกสวยไหมโอ้ยสวยมากเลย
สวยแล้วทำไง โอ้
โอ้ยเดี๋ยวปัดอีกทีปัดอีกที
เอาออกดีกว่าแต่ออกก็ได้เพราะว่า
เงยคอปัดคอด้วย
อืม
จัก เขาหมดสึกว่า ข่อยก็บ่ได้ปานใดนะช่วงนั้น
โอ้ ย
เออ
คือยังมองตัวยาต้นไม้ข่อยมองแล้วมากับบ้านหลังใหญ่กับมีน้ำล้นแม่นบ่
เหรียญเลย
ตัวล่าสุดที่ข่อยวงกลม
โอ้ย
สวยหรือยัง
นะที่มีหลุมนะว่าบ้านหลังนี้มีน้ำล้น
เอากระจกมาส่อง
สวยยังคะ
มี
พอแล้วเนาะ เอาอีกไหม
เอาปากเอาปาก
เอาปาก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 
อืม
โอ้ย ยังมันสวยหลายโอ้ย
เอาเลย เป็นสีแน่
โอ้ย โอ้ยสวยจังเลย
โอ้
อ่ะดูสวยไหม
ยิ้มยิ้มดูสิสวยไหม
ยิ้มก่อน
อืมโอเคเจ้าน้ำข่อยข่อยก็โอเค
โอเคสวยแล้ว อ๋อไม่โอเคเหรอ อ๋อโอเคแม่ทำให้อ่ะตาตาตา
อยู่หมองนี้ขี้ฝุ่นหลายให้ตาย้
โอ ย
ตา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 
ขี้ฝุ่นหลายให้ตายย่ำหนาฮ้อนลมมาสั่น
เสียง
แห้งย่ำหนาหนาวเด้อให้มันฝุ่นหลาย ฝุ่นเยอะมากเพราะว่ามันเป็นทุ่งนาทุ่งนาทุ่งนาอ้อมบ้านเราไง
โอ้ย
อืม
อู้สวยมากเลยค่ะ
โอเคงั้นก็เอาเหมือนเดิมแหละก็พี่จัดให้ก็เอาเหมือนเดิมแหละ
ไปเต้นดีกว่าไป เต้น เต้นไหม เปลี่ยนชุดเอาชุดกระโปรงไหมไปดู
โอ้ย
ได้
ชุดป่ะ
เอาว่าเป็นแม่พอสิไปขึ้นห้านจะจุดเลย
งั้นเรามาดูเรื่องเสาของมาดูเนาะมันแข็งแรงไหมเนาะ
ไปดูชุดป่ะไปดูชุดโอ้ตายตาย
ว่ามันแต่งตัวเป็นแสดงบุนี่
เดี๋ยวรอนะเดี๋ยวจะเปลี่ยนชุดออกมาให้ดู
เปลี่ยนชุดมาสั่น
ไม่ได้ยินเลยตอนนี้ภาษาเจ้า